สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดี พฤหัสบดีที่ยี่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชา คณิตศาสตร์
เรื่อง
เลื่อน
แกนสมมาตร
แดน สมมา
แกนสมมาตร
แต่สมมาตอน
สองแกน
สอนแตน แต่สมมา
หนึ่ง
หนึ่งแตน
หนึ่งแกน แกนแกนสมมาตร
แต่ แต่หนึ่งแตน
แกนสมมาตร
แต่สมท่า
หนึ่ง
หนึ่ง
แกน
แตน
แกนสมมาตร
แต่สมมาหนึ่งแตน
หนึ่งแกน
แต่สมมาสองแตน
แกนสมมาตรสองแกน
แต่สมมา
สมมาตรสองแกน
สองแตน
อันนี้
แต่สมมา
แกนสมมาตรคือ
คือ
เส้นที่แบ่ง
แดนที่เป็น
วัตถุ
วัตถุ
หรือ
หรือ
รูปนั้นๆออกเป็น
ดูนั้นนั้น ออกเด่น
สองซีก
สองปี
ซีก
ปี
ซีก
สี่
เท่าเท่ากัน
เข้าเข้า
กัน
ไต่
กัน
หัน
กัน
ดัน
กัน
ดัน
และสามารถ
แต่สามารถ
พับ
ครับ
หรือ
หรือ
นำรูป
นำมู
ทั้งสอง
นั้นตอน
มา
มา
ซ้อนทับ
ตอนทับ
กัน
กัน
ได้พอดี
ได้ก่อนดี
โดย
งู
ในรูป
ในดู
เรขาคณิต
เจตคณิต
ต่างๆ
ต่างๆจะมี
จะมี แกน
แดน
สมมาตร
สมมาตร
ซ่อนอยู่
ต้องดู
ซึ่ง
ด้วย
รูป
ดู
เรขาคณิต
เรขาคณิต
ที่แตกต่างกัน
ที่ แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
แต่ตัน
จะมี
จะมี
จำนวน
จำนวน แต่
แกนสม
แดน สม
สมมาตร
มามา
ที่ต่างกัน
ที่ต่างกัน
บางรูป
บางรูป
อาจมี
อาจมี แต่สมมามา
แกนสมมาตร
มาแต่สมมา
แกนสมมาตรหนึ่งแกน
เงินแดน
บางรูป
การลูก
อาจมี
นานี้
แกนสมมาตร
แต่สมมา
สองแกน
สองแดน
หรือ
หรือ
บางรูป
สามลูก
บางรูป
สามลูก
บาง
บานลูก
รูป อาจจะ
นาตะ
ไม่มี
ไม่มี
แกน
แต่สมมามา
สมมาตร สมมาตร
หมมา
เลย
เลย
ก็ได้
ก็ได้
หนูชื่อ หนูชื่อ
ที่ ยู
ตวง
วัว
ตวงพร
ความพร
มีตัวอะไรมั่ง T
ที ยู
U
เอ
N
เอ็น
G G
อี
G
อี
G
อี
G จะจะจะ
จี
G แอ G
ซี
P
ซี
P
อี พี
O P H H
เอส
O
โอ
N
เอ็น
นามสกุลพั
พั
ฒนะ
ฒนาชู
ชู P P
พี เอ
ดับเบิล T
แอปเปิลพี
T
เอ เอ
N
เอ็น เอ
A C C
ซี
H
เอส
U
ยู เด็กหญิงปมพรมปัจจโนการต่อตามตะแกนาทีค่ะตาวาตีค่ะ